รู้สึกว่าจะเป็นตัวใหม่มา
ผมขออนุญาตนะผมจะถ่ายเอา
ครับได้เลย
เออ
ผมก็อยู่นี่เนาะ
แหนแดงพี่น้อง หลวงพ่อใหญ่เอาไปเลี้ยงอะไรเนี่ย
เอาไปเลี้ยงปลานิล
เลี้ยงปลาโอ้โหดีมากเลย
ครับ ผม มีบ่อขนาดใหญ่เหมือนกัน
ส่วนมากปลานี่ เราไม่ต้องเอาอาหารอะ
ไม่ต้องเลยครับ
เออ
อันนี้
กินอันนี้อย่างเดียวใช่ไหมปลานิล
ครับครับ
อยู่ได้จนกระทั่งจับเลย
ครับ
เลอ โอ้ดีเลย แต่ว่าแต่ว่าที่บ้านผมเป็นแหนใบคู่นะ
เออเนี่ยใบคู่แต่ก่อนมันจะเป็นใบคู่
ผมเลี้ยงเอาไว้ผมผมซื้อมาจากทาง
มันจะ
YouTube อ่ะ
มันจะเป็นสีเขียว
เออเป็นสีเขียว
มันเป็นตัวแบน
เออ ผมเคยมาเอาทิ้งแล้วเอาไปให้ไก่
กินดีเป็ดเป็ดก็กินดี
กินดี เอาไปผสมลำหน่อยนะ
ครับ
แต่เอาไปสมเอาไปผสมลำหน่อย
ผมลำจากต้นกล้วยหั่นฝอย
เออต้นกล้วยหั่น
ๆมีปลาด้วย
ได้ ได้เลี้ยงไก่ไหม
ไม่ครับ
เหรอนี่ผมเอาไปให้ไก่มันกินดีนะ ผสมลำแต่ผมฝึกมันอ่ะ ผมฝึกไม่ได้ให้กินหัวอาหารนะตา
ซื้อหัวอาหารสอบหนึ่งก็สี่ร้อยกว่าบาท
โอ้ยผมไม่ให้แล้วผมเลี้ยงผมเจ๊งไปแล้ว ผมเลี้ยงไก่ชนตั้งสองร้อยตัว เจ๊งเลยผมไม่เอาเลยขาดทุน แม้กระทั่งไก่เราอะตาอันเราเลี้ยงอะยิ่งถูกลงนะ
มันเต็มตลาด
แต่ก่อนนี่กิโลกิโลละแปดสิบเดี๋ยวนี้มันไปซื้อถึงในบ้านหกสิบบาทแค่นั้นนะตา
อ๋อ นี่หลานชายมันเล่นไก่ชนของไอ้ตะหลิวทองเห็นไหมมันไปตีที่ไหนมันชนะตลอด
อ่า เออผมไม่เอาแล้วผม
ตอนนี้ตอนนี้เจ๊งแล้ว
ผมเลี้ยงตั้งสองร้อยตัวไก่ชนน่ะ
เออ เดี๋ยวนี้มีอยู่เจ้าหนึ่ง
เออ
ของตาสมลูกลูกเขยไอ้ นายกนิรักษ์ศรีหวงศ์นี่
อ่า
อยู่บ้านนนคูน
อ่า
แกเลี้ยงอยู่ ก็ไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่
เออให้เขาเลี้ยงไปเถอะอย่างหลานผมนี่ลงทุนเป็นล้านไก่ชนน่ะหลานผมอ่ะ เจ๊งแล้ว
มันมันไปชนชนะไฟแล้วเจ็ดหมื่นแปดหมื่น
เรียบร้อย อ่า
สุดท้าย
มันมันซื้อมาตัวตัวละแปดแสนกว่า
ครับ
ไปซื้อที่โคราชอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวเจ๊งไปแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวนี้เจ๊งแล้ว
เจ๊งแล้ว
ไอ้ตะหลิวทอง
แต่ผมผมเงืดอย่างเดียวตาไอไอของตลาดทำไมขึ้นเอาขึ้นเอาแต่ของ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 เราทำไมลงจังเลย
นั่นสิ คอยดูราคาข้าวปีนี้จะเป็นยังไง
ไม่ไม่ขึ้นเหมือนเดิมมันมีคนคุมอยู่มันมีคนคุม
มัน มันจะถึงสิบสามบาทไหมข้าวใหม่
มันมีคนคุมตา
พอ พอขอสิบห้า
ไม่มีทางยังไงก็
อ๋อ มันต้องเอาไว้กินกำไรอยู่แล้ว
<laughs> เออมาไว้กดประชาชน
แน่นอน
<laughs> ไม่มีทาง
สิบสามบาทก็อยู่อาทิตย์เดียว
เออ
นอกนั้นก็กำไรล้วน จะถอยลงถอยลง
ได้เลี้ยงหมูไหม
ไม่ครับ
อันนี้หมูกินไหม
ก็คงว่าต้องกิน
น่าจะกินเนาะ
ครับเอาไปสวมลำ
ตาก็เอาไปทำปุ๋ยสิ ผมเห็นเขาทำปุ๋ยเขาบอกว่ามันเป็นปุ๋ยชั้นชั้นยอดเลย
ครับ
มันเป็นปุ๋ยอย่างดีอ่ะคุณภาพดีที่สุดเลยเขาบอก
ตอนนี้น้ำมันยังดีอยู่อีกหน่อยน้ำก็ดำ มันน้ำไหลจาก จากบ้านเนาะ
เดี๋ยววันหลังผมก็จะมาเอาสักหน่อย
ไหลน้ำ เอารถไปจอดเลย
จะจะมาเอาแค่ไปให้ไก่หรอกสักหน่อยนึง
ถ้ามีกระสอบใส่มันก็เอาวันนี้ก็ได้
เออ
มันมีที่ตัก ทุกวันก็ไปปลูกหอมจ้าน
เดี๋ยวผมขอสักหน่อยตา
ได้
เดี๋ยวผมจะขอหน่อย
ก็ไปขยายไว้ในบ่อ
เนี่ยพี่น้องดูแหนแดงนะตรงเนี้ยพี่น้องนี่ดู ตรงนี้เป็นแหนแดง แต่ก่อนไม่ใช่แหนแดง
ไหน
แต่ก่อนผมก็เคยมาเอาตรงนี้แต่ไม่ใช่แหนแดงแต่ตอนนี้เป็นแหนแดงแล้วครับ
เปลี่ยนไป
เออ
มันใส่ได้ไหมอาจารย์
ใส่ได้ครับ
ใส่ได้อยู่ครับ
ใส่ได้ใส่ได้ อันนี้ตาให้ผมครับนี่ ตาช่วยหยิบข้างหนึ่งตา อันนี้คุณตาให้ผมครับนี่
จับไปดู
อืม คุณตาใจดี
เอาไปปล่อยใส่บ่อเล็กๆไว้ไม่ได้แล้วตาเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่
โอ้ผม ไอ้แหนนั่นผมมีผมผมไม่เอาละ อันนี้ผมจะไปให้ไก่เฉยๆตา ผมเลี้ยงไว้ไม่ใช่เลี้ยงมากหรอก เลี้ยงใส่เลี้ยงใส่ไอ้ กะละมังใหญ่ๆอ่ะ
อืมแล้วมันค่อยขยายมันโตเร็วๆ
ครับ
ทีแรกเอาไปใส่บ่อปลาสวยงาม
ครับ
มันขยายเร็วเอาเร็วเอา
อันนี้ตาให้ครับพี่น้อง ตาให้ตาช้อนให้ขอบคุณคุณตามาก
เดี๋ยวอัดอีกนะ
<laughs> แหนแดงครับตรงนี้ ผมเห็นตาตักอยู่ผมก็เลยลองแวะมาดู เออ
ไม่ได้มาทุกคนนะจะมาทีก็เต็มในตู้
เออ ผมเห็นคนอื่นมาเอาอยู่แต่ก่อนเขาทิ้งตะกร้อไว้นี่เลยไงผมเลยเอาได้เขาทิ้งไว้ตรงนั้น เออเขาขี้เกียจเอากลับบ้าน
รถไอ้ รถเก๋งสีขาวใช่ไหม
ไม่รู้เลยผมเห็นแต่ตะกร้อ
รถปิกอัพสีขาวสี่สามศูนย์เนี่ย
ครับเออ
ก็เขาก็เป็นลุง นายกมีรักศรีหวงศ์ที่
โอ้รู้จักกันด้วย
เป็นญาติผมนี่แหละ
อ๋อ โอเคโอเค
นามสกุลทองอินครับ
อืม
อ่าแกชื่อสนิททองอินแกเลี้ยงอยู่ตรงนี้บ้านโนนคูน
อ๋อ ครับครับ นี่จำนวนมากเป็นเป็นเป็นเดินเป็น
เนี่ย เลี้ยงใส่ฟาร์มใหญ่เลย
เป็นสระ
เป็นเป็ดที่สา
เป็นสระแหนแดงพี่น้อง
เป็นสระที่สาธารณะ
อืม นี่ตาได้เป็นกระสอบเลยครับเนี่ย ตาได้เป็นกระสอบเลยอ่ะ
แกเคยมาเอาบ่อยๆ
ตาจะเอาไปเลี้ยงจะเอาไปเลี้ยงปลานิล อืม โอเคขอบคุณมากครับคุณตา
ปลานิล ครับผม
ขอบคุณมาก นะ
มีปลานิลปลาทับทิม
อ๋อ
นะครับมีปลาตะเพียน มีสามสี่อย่างไม่ก็กดด้วย
โอเคจบคลิปก่อนครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ